อุ้ยเก็บหนึ่งแล้ว อุ้ยเอ็มเก็บสอง <laughs> เฮ้ย สุดจริงโอ้โหสุดจริง
โอเคเกิดเอามาแล้วโอ้โหตัวโลนมากเลย
แดงมึงศพแรกกับมึง เรียบร้อยไม่แดงไม่โดนครับโอ้โห
คิวคิว
อิวเรียบร้อยอิว
เนี่ยเคย
ศพแรก เดี๋ยว
สั่งเวยไปซะสั่งเวยอีจุกไปแล้วจุกมาแล้วแดงโดนอีกแล้วครับโอ้โห
แล้วตายแล้ว
เอาแล้วแรงสองแรง สองเจและสองเจและสองเจตายเหรอ
ใช่
มันเป็นงูเป็นงูไอแดงเรียบร้อยสี่ตัวแล้วครับโอ้ยจุกเผลอทัวร์นาเมนต์นี้ เรียบร้อย เอ็ม เค สิบที่ห้าครับ
โอ้
ที่ห้าครับ
โอ้เนี่ย
ห้าหรือหกวะ ศพที่อะไร
ห้าครับ
ห้าใช่ไหม
โอ้ยตายแล้ว
เอาละครับได้ปืนอีกด้วยครับเยี่ยมมาแล้วได้ได้จุกข้างกลางมึงเรียบร้อยที่หกโอ้โห หนีไปเดี๋ยวมันมาแล้วตัวที่เจ็ดโอ้โหเจ็ดตัวจบครับโอ้โห
มันโต